I'm never gonna look you in your eyes, can't say goodbye, can't walk away now, there's tears in your eyes. Baby, don't you wait on me.
สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ คันนี้เนี่ยเดินทางมาไกลค่ะ จากปราจีนบุรี ADV 350 ช่วงนี้รับรถกันแล้วนะคะ ตอนนี้มีคิวที่ลูกค้าถามเข้ามาว่าได้รถจะมาติดได้รถจะมาติดเนี่ยค่อนข้างจะพอสมควรเลยรอรถกันอยู่นะคะ กับเป็นอีกหนึ่งคันค่ะกับ Honda ADV 350 ติดตั้งไปเลยจบๆจ้า 60 วัตต์นะคะ มี crash bar มาเหมือนกันเลยนะคะ เป็นตำแหน่งที่ยึดเนี่ยเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่ะเรา
ตอนนี้นะเขาจะแฮชแท็กว่าสปอตไลท์กันผีนะตอนนี้นะ
อ่ะจริงหรือเปล่า
โอเคไปดูเลนส์วายข้างหลังเร็ว
ดูนะคะ ด้านหลังเลยนี่นะคะเต็มคันความสว่างของ
ความสว่าง
60 วัตต์โหเป็นไงล่ะคะ มันจะกวาดหมดเลยเนี่ย ความสว่างของ 60 วัตต์หมายความว่าเขากวาดพื้นถนนเนี่ย มันเห็นเคลียร์ทางหมดเลย เปิดสีขาวพาร์คไฟสูงขอทางได้เลย เปิดสีเหลืองพาร์คไฟสูงขอทางได้เลย ไม่เปิดไฟอะไรเลยค่ะ พาร์คไฟสูงขอทางได้ในช่วงที่โดนกลับรถนะคะ หรือจะเปิดยิงยาวๆไปเลยเนี่ย ฝนตกแน่นอนเดี๋ยวพี่เขากลับไปเนี่ย เปิดลำแสงนี้ไปได้เลย เวลารถสวนมาเนี่ย ปิดให้เขาพร้อมกับรับแตรไปด้วยนะคะ อ้าวอ้าวช่างติดเป็นแต่บีบแตรไม่เป็น
โอเคโปรโมชั่นแต่นะ
นี่เป็นโปรโมชั่นแตรสวิกค่ะ
สวิตช์ก็สวิตช์ขวัญเหมือนเดิมครับสกรีนเป็นยี่ห้อขวัญเลยนะคร
ใช่ค่ะประมาณนี้เลยเนาะเอาละค่ะ
ับโอเค
ลูกค้าท่านใดค่ะ สนใจค่ะ อยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ขอให้มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ด้วยหนูรีบนิดนึง เดี๋ยวพี่เข้าไปฝนตก โอเค ต้องกราบขอบคุณลูกค้ามาก ๆ เลย โอเค สวัสดีค่ะ